Moon Cat Station Podcast Everything Jingle Bell Around the World เราจะเอามาเล่าให้คุณฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moon Cat Station Podcast ครับ นี่เป็นรายการที่จะนำเรื่องราวแปลกๆที่ผมเคยอ่านเจอบนโลกอินเทอร์เน็ตมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันครับ และเนื่องจากเป็น EP ที่1นะครับ ผมขอแนะนำตัวก่อนนะครับ ผม Another Cat ครับ พิธีกรดำเนินรายการนี้ครับ จริงๆก็ไม่ต้องแนะนำตัวอะไรมากเนาะ ทั้งช่องมันก็มีอยู่คนเดียวครับ โอเคครับ งั้นเราไปเริ่มเรื่องกันดีกว่าครับ เรื่องที่ผมจะมาเล่าในวันนี้นะครับ เป็น Twitter Account หนึ่งนะครับ ซึ่งไม่ใช่ Twitter Account ธรรมดาครับ แต่เขามาจากอนาคตครับ อ้าวงงเลย ไอ้นี่มันบ้าเปล่ามาจากอนาคต อย่างนั้นอย่างนี้ หลายๆคนก็อาจจะไม่เชื่อนะครับ แต่ว่าที่ทำให้แอคนี้เกิดโด่งดังขึ้นมานะครับ คือแอคนี้เนี่ยดันไปทำนายอนาคตถูกหลายอย่างมากเลยนะครับ ถูกจนแบบชาวเน็ตงงนะครับ โดย account นี้นะครับ มีชื่อ account ว่าโคโกบุเรนะครับ แน่นอนครับ ชื่ออย่างนี้ต้องเป็นคนญี่ปุ่นแน่นอนเลย account นี้นะครับ ถูกสร้างขึ้นเมื่อเดือนธันวาคมปี 2019 นะครับ โดยเขาอ้างตัวว่าเขามาจากปี 2058 ครับ หรือว่าอีก 37 ปีต่อจากนี้ครับ โดยเขาได้อ้างตัวว่าเขาเป็นนักศึกษาคณะวิศวกรรมศาสตร์จากมหาวิทยาลัยแห่งชาติโตเกียวนะครับ และเขาก็ได้ยืม time machine เพื่อนย้อนเวลามาปี 2019 นะครับ แหม ถ้าบอกว่ายืมนาฬิกาเพื่อนนี่ฮาเลยนะ ส่วนสาเหตุที่เขาได้ย้อนเวลามานะครับ เขาบอกว่าเขาได้ไปกู้เงินมา 350,000 ล้านเยนนะครับ ในปี 2058 ครับ เพื่อเป็นค่าทุนวิจัยในการทำวิจัย time machine นะครับ เพราะงั้นเขาก็เลยเหมือนแบบว่าจะมาปั๊ม <laughs> เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ปั๊มเงินสกุลเงินดิจิตอลปะแบบ เขาบอกว่าเป็นสกุลเงินดิจิตอลเขาจะซื้อมา 1,400 ETH ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่นะฮะ ปีนั้นมันจะปี 2058 เนี่ย มันจะมูลค่ามันจะเพิ่มไปเท่าไหร่ นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่เขาบอกว่าเขาจะซื้อมาในปี 2019 แล้วเขาก็จะเอาไปฝังไว้ในสวนของบ้านของคุณพ่อนะครับ แล้วก็พอย้อนเวลากลับมาปี 2058 นะครับ ในสวนเขาก็ต้องมีเงินอยู่ใช่ไหมครับ นั่นแหละครับ เขาก็อาจจะเอาไปขายนะครับ ซึ่งมูลค่ามันก็อาจจะเพิ่มมากขึ้นหลายเท่าเลย เหมือนบิตคอยน์ตอนนี้ครับ หลายๆคนก็อาจจะงงนะครับว่าแบบเฮ้ยมันเป็นสกุลเงินดิจิตอลแล้วมันจะเอาไปฝังดินได้ยังไง คืออยากจะบอกว่าอย่างนี้นะครับว่า จริงๆเนี่ยสกุลเงินดิจิตอลมันเก็บไว้ใน hardware wallet ได้นะครับ hardware wallet หรือคืออะไรนะครับ เรียกง่ายๆเลยคือ เหมือนแฟลชไดรฟ์อะครับ เราเก็บข้อมูลไว้ใช่ไหมฮะแล้วเราก็ฝังดิน แบบนั้นเลย เฮ้ยนี่ผม <laughs> ซื้อเก็บไปสักนิดนึงดีไหมเนี่ยเผื่อปี2058จะได้ ขุดมาขายอะไรงี้ <laughs> แบบรวยไปเลยนะครับ ผมว่ามันน่าจะ รวยมากเลยนะถ้าเอาไปขายอะถึงขนาดใช้หนี้ 350,000 ล้านเยนได้เนี่ย โอเคครับกลับเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับ <laughs> เอาออกทะเลไปกันละ กลับมาก่อนจูนสมอง <laughs> เมื่อกี้ถึงไหนแล้วเนี่ยลืมไปละ <laughs> โอเคครับหลังจากที่เขาเปิด Account นะครับ รู้สึกว่าเขาจะ ตอบคำถามจากทางบ้านนะครับหลายๆอย่างเลยเกี่ยวกับ เรื่องอนาคตบ้างเรื่อง อดีตบ้าง อนาคตเป็นยังไงปี 2058 นายกญี่ปุ่นชื่ออะไร หรือว่าแบบ โควิดจะหายเมื่อไหร่อะไรงี้นะครับ ซึ่งพอคนไทยเห็นแอคนี้นะครับก็รีบเข้าไปถามกันเลยนะครับว่า ปี 2058 นี่ประเทศไทยจะเป็นยังไงนะ เอ๊ะนี่เรามีอนาคตกันด้วยเหรอนี่ <laughs> หยอกๆนะครับหยอกๆโอเคเราไปดูกันดีก่อนนะครับว่าเขาตอบคำถามอะไรจากทางบ้านบ้างนะครับแล้วเขาทำนายอะไรไว้บ้างนะครับ อย่างอันนี้นะครับเขาก็ได้มาตอบคำถามว่า เมื่อไหร่โคโรนาจะหายนะครับ เขาก็ตอบว่าจะมีประกาศใน เดือนที่9ปี 2024 ซึ่งถ้าเขาทำนายถูกนะครับนั่นหมายความว่า เราจะต้องอยู่กับโคโรนาเนี่ยไปอีก3ปีเลยนะครับโอ้โห นานเนาะ นานนานจนท้อเลยโอ้โห ส่วนอันนี้นะครับเขาก็มาตอบคำถามว่า ในอนาคตเนี่ย iPhone จะเป็นยังไง น่าสนใจเนาะน่าสนใจเขาก็มาตอบว่า ในอนาคตปี 2058 เนี่ย จะมีอุปกรณ์ที่เหมือน iPhone นะครับ ความหนาประมาณ 2 มิลลิเมตรและให้ความรู้สึกเหมือนบัตรเครดิตนะครับ ในยุคนี้เนี่ย ต่างกับ ยุคก่อนตรงที่ว่าไม่จำเป็นต้องพกกระเป๋าตังค์แล้วนะครับ เขาจะนิยมใส่ใน กระเป๋าใส่บัตรแทนนะครับซึ่งทีนี้เนี่ยชาวเน็ตก็ มาเม้นเลยนะครับเฮ้ย <laughs> เขาไม่อันนี้เราด้วย ยุคนี้เขาก็ไม่พกกระเป๋าตังค์กันแล้วเว้ยเขาใช้แอปธนาคารกันทั้งนั้น นะฮะ ก็ เหมือนจะโป๊ะนะฮะ <laughs> อันต่อไปนะครับเขาก็มาตอบคำถามว่า ในอนาคตเนี่ยจะมี รถยนต์บินได้ไหม เขาก็ตอบว่า รถยนต์บินได้มีนะครับ ถูกนำมาใช้จริงนะครับ แต่ว่าก็เอามาใช้แบบจำกัดนะครับเฉพาะกรณีฉุกเฉินหรือว่า ขนส่งในพวกแบบพื้นที่ชนบทที่ห่างไกลอะครับอะไรประมาณนี้ ส่วนอันนี้นะครับเขาก็มาตอบคำถามว่า ปี 2058 เนี่ยบิตคอยน์จะมีค่าเท่าไหร่ นะครับเขาก็บอกว่า จะ1เหรียญบิตคอยน์ของปี 2058 เนี่ยจะเท่ากับ 780 ล้านเยนนะครับ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยในยุคนี้ก็คือ เหรียญละ 230 กว่าล้านบาทนะครับ เขาบอกว่า ยุคนั้นเนี่ย ยุคของเขาอะนะฮะเขาบอกว่า ขายได้อย่างเดียวนะครับแต่ว่าซื้อใหม่ไม่ได้แล้ว แล้วก็มีคนมาถามนะครับว่า คนที่ย้อนเวลามาเนี่ยมีแค่คุณคนเดียวเหรอเขาก็ตอบว่า จริงๆแล้วเนี่ย ปี 2056 เนี่ย มี นักวิจัยคนหนึ่งนะครับได้หายจากสถานที่ทดลองในเมือง คาเมโอกะจังหวัดเกียวโตนะครับ ซึ่งคนคนนั้นก็คือคนที่ย้อนเวลามาคนแรกนะครับ จากการสืบสวนเนี่ย เขาได้พบว่าเขาได้ย้อนเวลาไประหว่างปี 1895 นะครับถึงปี 1897 นะครับ ถ้าเกิด ใครมีเบาะแสอะไรแจ้งให้ทราบหน่อย โอ้โหย้อนกลับไปนานเนาะ ไม่แน่เขาอาจจะเป็นแบบใครสักคนในประวัติศาสตร์โลกก็ได้นะครับ <laughs> เนาะ อาจจะ ลองไปหาดูอาจจะมีก็ได้จริงๆอ่ะ <laughs> โอเคครับเราก็พูด เรื่องคำถามไปเยอะแล้วนะครับ สำหรับใครที่แบบ อยากอ่านได้เยอะก็ไปดูใน Twitter เขาได้นะครับ <laughs> แต่อาจจะยากหน่อยอาจจะใช้ Google Translate แปลอะไรอย่างนี้ก็พอเข้าใจอยู่นะครับ โอเคครับเรามา ดูสิ่งที่เขาทำนายกันดีกว่าครับ ในวันที่ 15 ธันวาคม ปี 2019 นะครับ เขาได้ทำนายว่า โตเกียวโอลิมปิกเนี่ยนะครับ ญี่ปุ่นจะได้เหรียญทอง 27 เหรียญครับ ซึ่งพอมาถึงปี 2021 เนี่ย ญี่ปุ่นก็ได้จริงๆครับเฮ้ยน่าตกใจมาก เฮ้ยเขารู้ได้ไง มาก่อนการอีกแล้วเนี่ย ยิ่งกว่าสุกี้อีกนะครับ <laughs> โอ้โห คนไทยนี่เรียกสุกี้สาขาญี่ปุ่นเลย และนอกจากนี้นะครับเขายังได้ทำนายอีกนะครับว่า นายกรัฐมนตรีญี่ปุ่นนะครับที่ชื่อ ชินโซอาเบะนะครับจะลาออกในเดือนที่ 9 ปี 2020 นะครับ แล้วผู้รับตำแหน่ง นายกรัฐมนตรีต่อก็คือ รัฐมนตรีต่างประเทศคุณซุงะนะครับ เผื่อใครไม่รู้จักนะครับคุณซุงะก็คือคนที่ ชูป้ายเลวะครับนั่นแหละครับ ซึ่งมันก็เกิดขึ้นจริงครับ ทีนี้พอชาวทวิตญี่ปุ่นมาเห็นนะครับเขาก็แบบโห พี่แม่นแม่นว่ะ ถ้าเป็นคนไทยนี่โดนของหวยทุกวันเลยนะครับ จริงๆตอนแรกแอคนี้นะครับเขาก็ มีแค่ทำนายเฉยๆนะครับ แต่ว่า หลังจากที่เขาหายไป1ปีนะครับเขาก็กลับมาตอบคำถามต่างๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจริงหรือว่าแต่งนะครับ <laughs> ซึ่งคำถามแต่ละอย่างคือ มันก็คือแต่งเหมือนแต่งนิยายครับนั่นแหละ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่า <laughs> เขาแต่งจริงไหมนะครับ แต่ว่า แนะนำว่าถ้าใครอยากจะเข้าไปดูนะครับ แนะนำว่าควรจะมีวิจารณญาณนะครับในการ คิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับอย่าเพิ่งไปเชื่อเขาหมดนะครับ แต่ว่า พอไปอ่านนี่มันก็เพลินดีเนาะมันก็สนุกดี <laughs> เหมือนเราแบบอ่านนิยายเรื่องนึงอ่ะ แล้วเขาแบบแต่งมาให้เราดูอะไรอย่างงี้ <laughs> ผมว่ามันก็เป็นคอนเทนต์ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ <laughs> โอเคครับสำหรับMoon Cat Station Podcast นะครับใน EP แรกก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าต่อๆไปในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ